Hi สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ คือวันนี้แพรก็ได้ทำการอาบน้ำแล้วก็เปลี่ยนชุดเรียนเรียบร้อยแล้ว วันนี้เป็นวันที่แพรกำลังจะไปถ่ายรูปจบกับเพื่อนๆนะคะ ก็เลยจะทำสภาพตัวเองให้ดูดีนิดนึงถึงเมื่อคืนจะนอนตอนตีสามก็เถอะครูอะนัดเจ็ดโมงแบบไม่เกินเจ็ดโมงแต่แบบเออ ก็คงยังไม่สายหรอกเพราะตอนนี้ประมาณ หกโมงกว่าแล้วยังไม่ออกจากบ้านเลย
เมื่อกี้ เอาอีกแล้ว ทุกวินาทีจริงๆ ถึงแล้วทุกคน ว่าตอนนี้คือทุกคนเขาไปรวมกันแล้ว ทุกคนตอนนี้หาแถวเจอแล้ว แล้วก็อยู่กับ ตอนนี้เรากำลังถ่ายรูปนะคะ แต่ว่าตรงนั้นคือไอ้พวกตัวสูงนะคะ ส่วนที่นั่งกองกันอยู่ตรงนี้คือ
ตัวเตี้ยตัวเตี้ย
เฮ้ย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 ปกติมันจะถ่ายกันที่สนามบอลเว้ยแต่เนื่องจากตอนนี้นะคะผอ.เขากำลังเห่อผู้นำทางการศึกษาที่เพิ่งมาติดใหม่อยู่เขาเลยให้เรามาถ่ายที่ลานโดมนะคะ ซึ่งเขาก็กำลังเล็กเรียงโตนะคะ ตอนนี้ไอ้พวกแบบสูงร้อยแปดสิบกำลังเรียงกันอยู่ส่วน พวกสูงเท่าเข่าร้อยแปดสิบก็นั่งรอ
อะไรเราสูงตั้งร้อยหกสิบกว่า หกสิบลบ
จากครูวัดครั้งสุดท้าย เย้ถ่ายอะไรอ่ะจะของไว้ไว้เมื่อกี้ถ่ายไปทำสิ่งนี้มามันคือสรุปกฎหมายเพราะว่าครูที่สอนวิชานี้เขาให้แบบว่าเขาเรียกว่ามันไม่เชิง open book อะแต่เขาให้จดอะไรก็ได้เข้าไปในห้องสอบโดยกระดาษแผ่นเดียว ซึ่งคือด้วยความที่มันเป็นกฎหมายอะต้องแบบอวดนิดนึงว่าค่อนข้าง expert ก็เลยจดแค่แบบย่อยๆอะไรแบบนี้แต่แบบไม่ชอบเลยอะทำอันนี้เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะทำสิ่งที่เราไม่ได้ทำมาประมาณสองวันก็คือทุกคนฉันจะบอกว่าแพลต้องสอบวิชาเฉพาะวันที่ยี่สิบสี่แล้วอะค่ะ ซึ่งแพลก็ค่อนข้างมั่นใจประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แค่หวังว่าถ้ามันได้ แปดสิบ อัพก็คงจะติด ได้ข่าวมาว่าแบบปีนี้คนสอบ หกพัน กว่าคนนะคะ แต่ว่าไม่เยอะเท่าปีที่แล้ว น้อยกว่าประมาณ สี่สิบ คนมั้งไม่รู้ แต่ว่าก็น้อยกว่าต้อง สี่สิบ คน อันนี้คือบอร์ดที่แบบว่าให้น้องๆ เพื่อนๆในโรงเรียนมาเขียนให้เรานะคะ อันนี้อีกอันนึง อันนี้ไผ่ไผ่เขียนให้ น่ารักสุดๆ อันนี้นะคะ เรากำลังจะมาทานข้าวเที่ยง ซึ่งเศรษฐบุตรของเราเนี่ยมันดีอย่างหนึ่งคือเรามีโรงอาหารสองโรงนะคะ ซึ่งโรงใหญ่ก็เป็นโรงหนึ่งที่อยู่หน้าโรงเรียน ซึ่งวันนี้เรามากินโรงสองค่ะ มึง
มันไม่มีฝุ่นเข้าไปหรอก มันเที่ยงฝุ่นมันพักเที่ยงอยู่ก็เหมือนเรานั่นแหละ
ฝุ่นพักเที่ยงเนี่ยไปตรงนู้นดิ
ทุกคนค่ะเวลาเห็นแพลว ทำอะไรที่มันซุ่มซ่ามเนี่ย คือนิสัยมันจริง ๆ มันไม่ได้แอบ มันเป็นจริง ๆ ทุกคน คือขอยืนยันนอนยันว่ามันเป็นจริง ๆ มีวันหนึ่งที่แบบไปถ่ายงานข้างนอกใช่ปะ แล้วไปนั่งกินข้าวร้านตามสั่งกัน กลุ่มเรามันเยอะใช่ปะเราเลยแบ่งเป็นสองโต๊ะ แล้วได้ยินเสียงข้างหลังมันอุ้ย รู้เลยทันทีว่าใครเป็นคนทำอะไรหกแน่ๆ และก็เป็นอย่างนั้นจริง ๆ คือไอแพรทำน้ำหกทั้งโต๊ะเลย มีอะไรแก้ตัวไหม
ไม่มีอะไรแก้ตัวแต่อยากให้ทุกคนเห็นใจเพราะไม่มีใครอยากเกิดมาเป็นแบบนี้ เนื่องจากเราทานเสร็จแล้วนะคะ มาดูเพื่อนเรากินข้าวมาถือ
Walk with for five Walk with
ปอไฟหยุดช่อง
วันนี้หน้าสวยเป็นพิเศษ
เขาว่าถ่ายรูปนี่เราอยู่ที่ชมรมกฎหมายค่ะ ซึ่งเลยครั้งสุดท้ายที่เราเข้าชมรมแล้วตอนนี้เลิกเรียนแล้วนะคะแล้วก็เมื่อกี้แพรทำเวรมาค่ะ ตอนนี้เราก็กำลังจะกลับบ้านกันว้าเหนื่อยมากแล้ว แล้วก็วันนี้ไม่ได้ไปไหน คือเพื่อนเขาไปแบบเที่ยวแหละ แต่ว่าแบบแพรไม่ไหวแล้ว เพราะว่าเมื่อคืนนอนน้อยมากนะคะ ก็เดี๋ยวจะกลับบ้านไปอาบน้ำแล้วก็อ่านหนังสือค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็กลับมาอยู่ที่บ้านกันแล้วนะคะ แต่แบบจริงๆคือกลับมาถึงสักพักแล้ว แต่ว่าแพรวง่วงนอน <laughs> ก็เลยแอบไปงีบมาก่อนนะคะ เป็นเรื่องปกติปกติแพรวจะกลับกลับมาถึงบ้านแล้วแพรวก็จะแบบงีบก่อน แล้วค่อยตื่นมาอาบน้ำอ่านหนังสือกินข้าวอะไรแบบนี้นะคะจึงอยากให้ทุกคนที่กำลังดูคลิปนี้เก็บเกี่ยว เขาเรียกว่าเก็บเกี่ยวประสบการณ์ดีๆกับเพื่อนให้เยอะๆนะคะ เพราะว่าพอเราโตขึ้นไปอีกขั้นไปอยู่มหาลัยอะการใช้ชีวิตอาจจะเปลี่ยนไปหรืออะไรก็ตามนะคะ คือแพรก็ยังไม่ได้ไปยืนอยู่ตรงนั้นแพรก็ไม่รู้แต่ว่าแพรก็อยากที่จะใช้เวลากับที่มีตอนนี้กับเพื่อนให้มากที่สุดวันศุกร์นี้เป็นวันอำลาสถาบันแล้วนะคะ ก็จะเป็นชีวิตวัยเรียนวันสุดท้ายของแพรวนะคะ หลังจากนี้ก็เป็นสอบกลางภาคแล้วก็เป็น
เอ่อเกี่ยวกับสอบเข้ามหาลัยต่อ มันค่อนข้างสำคัญกับชีวิตของแพรวมากๆนะคะ อยากให้เพื่อนๆทุกคนเป็นกำลังใจให้แพรวแล้วก็เพื่อนๆกัปตันอีกสามคนด้วยนะคะ แล้วก็ แพรวก็อยากเป็นกำลังใจนะคะ ให้ เด็กหกเจ็ดทุกคนทั่วประเทศเลยนะตอนนี้นะคะ ก็สู้ไปด้วยกันนะคะฮึบเดียวอีกฮึบเดียวจริงๆแบบเหลือเวลาอีกแค่แบบ สองสาม เดือนนะคะ หรือแบบหลังจบ A level นี้แล้วเราก็จะเป็นอิสระแล้วนะคะ แพรวต้องไปอ่านหนังสือก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ